สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน วันนี้นะคะเรามาฟังนิทานชาดกก่อนค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะฟังนิทานชาดกนะคะ หนูขอแนะนำตัวกันนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อลูกมัด เดี๋ยวหนูจะสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ
สวัสดีพี่นาลัน พี่มินนี่
สวัสดีค่ะพี่นารันสวัสดีค่ะพี่มินนี่
พี่อีคิว พี่อีกพี่คิว
สวัสดีค่ะพี่อีกพี่คิว
พี่ทามพี่เทม
สวัสดีค่ะพี่ทางพี่เท
พี่เบฟ
ม สวัสดีค่ะพี่เบ
พี่ปอพี่แป้ง
ฟ สวัสดีค่ะพี่ปอพี่แป้ง
พี่เพชรจ้า
สวัสดีค่ะพี่เพชรจ้า
มีพี่อะไรกัน สวัสดีคุณป้าคุณพี่คุณน้องทุกท่าน
สวัสดีคุณป้าคุณพี่คุณน้องทุกท่าน ค่ะวันนี้นะคะ หนูจะมาเล่าเรื่องเอิมขอแป๊บนึงนะคะ หนูขั้นไว้หน้าพระพุทธเจ้าดีกว่า หนูชอบพระพุทธเจ้า เหลืองอ๋อยดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ <laughs> หนูเอาหนังสือแอบไว้ใต้อันนี้เพราะว่าแบบมันเป็นเหมือนแบบว่าหนังสืออันใหม่หนูก็เลยแบบ <laughs> โชว์ดีกว่านะคะ หนูว่าหนูน่าจะ
วันนี้ลูกมัดจะมาเล่าเรื่องอะไรคะ
วันนี้มาเล่าเรื่องเหมือนแบบดาวตกวิเศษอะไรพวกนั้นแต่หนูก็ไม่แน่ใจค่ะแต่เรื่องมันคือ
อยู่ในพระไตรปิฎกไหมคะ
อยู่ค่ะอยู่ในพระไตรปิฎกอันนี้
เรื่องเป็นยังไงคะ
ค่ะหนูจะเล่าให้ฟังแล้วนะคะ ตั้งใจฟังนะคะทุกท่านทุกท่าน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วค่ะมี มีภิกษุองค์หนึ่งเขาไปบิณฑบาตแล้วเขาเห็นแบบ สาวสวยค่ะเนี่ยค่ะชุดหนูหนูผูกเต็มยศเลยมันเลยไม่เห็นความสวยงามนี่กระโปรงหนูค่ะ
ค่ะค่ะค่ะอืมโชว์โชว์โชว์ชุดสวยค่ะ ไปภิกษุไปเห็นสาวสวยแล้วยังไงคะ
ใช่ค่ะสาวสวยแบบนี้เลยค่ะแต่เขาไม่ได้แบบไอ้นี่ค่ะเขาไม่ได้นี่ ขอแป๊บนะคะเดี๋ยวหนูผูกไอ้นี่
ผูกผูกให้
ขอบคุณค่ะแม่ติ๋วอาโบนะคะ
แล้วไปเจอสาวสวยแล้วยังไงต่อคะ
ภิกษุเลยอยากไอ้นั่นค่ะสึกแล้วไปไปแต่งงานกับสาว
แล้วยังไงคะ
เขาก็เลยไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าครับผมขอสึกได้ไหมครับ พระพุทธเจ้ารู้เลยว่า สึกไปบวช สึกไปแต่งงานกับเมีย
ค่ะ
เขา พระพุทธพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ฮู้อย่าอย่าสึกเลยเดี๋ยวพระพุทธเจ้าจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง
โอ้ เรื่องเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่อง กระครั้งหนึ่งนานมาแล้วนานนับเป็นพันปีย้อนกลับไป ที่อดีตกาลเลยนะคะย้อนกลับไปเลยอดีตกาล มีพระราชาองค์หนึ่งค่ะ <laughs> มีพระราชาองค์หนึ่งนะคะ เขามีจักรแก้ววิเศษ เขาอยากไปอเมริกาเขาจะเฟี้ยงจักรแก้ววิเศษแถม ตอนเวลาเขาอยู่ไปอยู่ที่นั้น คนเขาก็จะมาแบบกราบการแล้วแถมยังยกแต่งตั้งให้กลายเป็น กษัตริย์ของเมืองอเมริกานั้นอีกด้วย
อ๋อหมายถึงว่าเขามีจักรแก้ววิเศษที่พออยากจะไปที่ไหนก็เขวี้ยงจักรแก้วไปแล้วก็จะถึงที่นั้นเลยพอเขาไปถึงที่นั่น
ใช่เฟี้ยง ใช่ค่ะแล้ว
เจ้ากษัตริย์ของเมืองนั้นก็ยก ที่นั้นเมืองนั้นให้เขาเลย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ใช่ค่ะอย่างนั้นแหละค่ะ
อือหือแล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็มีวันหนึ่งเขาแบบครองทุกประเทศแล้วค่ะเขาบอกเบื่อ มีที่ ไหนที่มันดีกว่านี้ไหมเนี่ย เขาก็เลยบอกว่า ภิกษุ เอ้ไม่ใช่ภิกษุใครก็ ชนะชนะชนะเรียกเขาแทนว่าชนะเลยกัน ชนะ มีที่ไหนที่มันดีกว่าแบบนี้ไหมชนะก็เลยบอกว่ามีครับข้างบนสวรรค์นู่น พระราชาลีเฟี้ยงจากการวิเศษไปถึงสวรรค์
โอ้พระราชาขึ้นไปบนสวรรค์ได้เพราะเขวี้ยงจากแก้ววิเศษขึ้นไปขึ้นไปบนสวรรค์เลยคุณแม่ปิ๋วจำได้ละเรื่องนี้เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าในอดีต
แล้ว ใช่ค่ะ
องค์พระราชาองค์นี้ที่เขวี้ยงจากแก้วไปโน่นไปนี่ท่านเป็นมหาจักรพรรดิก็เลยมีจักรแก้วค่ะแล้วก็นี่เป็นอดีตของพระพุทธเจ้าสมัยหนึ่งท่านเป็นอย่างนี้แล้วยังไงต่อคะท่านเขวี้ยงไปถึงบนสวรรค์แล้วยังไงต่อ
จริงเหรอคะ พระพุทธเจ้าองค์นี้เหรอคะ
ใช่ค่ะอ่าให้เพื่อนๆดูสิคะพระพุทธเจ้าองค์นี้
นี่ค่ะ
อืม อันนี้เป็นอดีตของพระพุทธเจ้าเลยค่ะ
อดีตของพระพุทธเจ้า
แล้วแล้วยังไงคะ พอไปถึงสวรรค์แล้วยังไงคะ
หนูชอบรูปนี้มากเลยค่ะหนูเลยคาดไว้ตรงนี้
ค่ะโอ้สาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุ <laughs> มีเหมือนแบบพระพุทธเจ้าเขาเป็นตอนแรกเขาเป็นกษัตริย์อะค่ะแล้วเขามาบวชดูสิคะผ้าจีวร
ค่ะ แล้วแล้วไปถึงสวรรค์แล้วยังไงต่อคะ
เขาก็เลยเหมือนแบบเทวดาที่นั่นมากราบการเขาอะค่ะแล้วก็มาเสิร์ฟอาหารนวดจุ๊บ เขาก็มีความสุข แล้วก็มีวัน โอ้เบื่อจัง สองสามวันโอ้เบื่อจังมีที่ไหนที่มันดีกว่านี้ไหมเนี่ยเทวดาก็เลยบอกว่านู่นขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ แล้วเขาเลยเคลี้ยงจากแก้ววิเศษ ไปแต่มันไม่แตกนะคะเป็นจักรแก้ววิเศษ มันถึงเรียกว่าจักรแก้ววิเศษ เคลี้ยงจักรแก้ววิเศษไป ก็ถึง แล้วเขาก็ได้อยู่ที่นั่น แล้วก็ได้มาพบกับท้าวกัสสปะ คือพระราชาของประเทศสวรรค์ค่ะท้าวกัสสปะ แล้วก็มีวันหนึ่งท้าวกัสสปะก็ตายไป แล้วท้าวกัสสปะก็เกิดท้าวกัสสปะก็ตายท้าวกัสสปะก็เกิดเกิดตายเกิดตายเกิดตายเกิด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 อย่างนั้นแหละค่ะ
แต่ว่ากษัตริย์องค์เนี้ยที่เอาจากแก้วเขวี้ยงขึ้นไปยังไม่ตายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่า เอ่อท้าวสักกะแบ่งเมืองให้เอ๊ะแบ่งข้าราชบริวารคนใช้
ใช่ค่ะแบ่ง แบ่งแบ่งให้ แบ่งคนใช้แบ่งอะไรนู่นนี่นั่นให้พระพุทธเจ้าครึ่งหนึ่งค่ะแต่
ค่ะ
สมัยนั้นไม่เรียกว่าพระพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์เพราะพระพุทธเจ้าตอนนั้นนะคะยังไม่ได้บรรลุธรรมเลยค่ะ
เป็นกษัตริย์ ค่ะ แล้วยังไงต่อคะเอ่ออะไรนะท้าวสักกะตายเกิดตายเกิด
แล้ว ใช่ตายเกิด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 
หลายหนละ คนเก่าตายคนใหม่เกิด
ตายเกิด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 ตายสามสิบครั้งค่ะ
แล้วไงต่อคะ
พระราชา ก็บอกโอ้ เบื่อจังมีที่ไหนที่มันดีกว่านี้ไหมเนี่ย เขาก็บอกพวกเขาก็บอกไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วครับ แล้วก็อยู่นานคนหน้าค่ะพระราชาก็อยู่นานมากจน
<laughs>
ตาย
ได้ข่าวว่าเอ่อแบบว่ามันนานมาก
ใช่นานมา
แล้วก็ คุณแม่ปิ๋วนึกออกแล้วก็คือเดี๋ยวคุณแม่ปิ๋วช่วยช่วยเล่าต่อนะคะ
ก
ก็คือเรื่องนี้เนี่ย เอ่อ ภิกษุองค์นั้นเขาอยากไปแต่งสาว
เดี๋ยวก่อนนะคะยังไม่จบค่ะ
เอายังไม่จบ
คือแล้ว แล้วภิกษุองค์นั้นก็เลยบอกว่า อืมผมไม่ ผมไม่สึกแล้วครับ อืมค่ะ อืมค่ะ
ก็ทีแรกภิกษุรูปนี้ท่านจะไปบุเอ่อจะขอสึกไปแต่งงานกับผู้หญิงใช่ไหมคะ พระพุทธองค์ก็เลยบอกว่า โอ้โห ราคะเนี่ยมันเท่าไหร่ก็ตอบสนองเราไม่พอตามหาไปเท่าไหร่ก็ตอบสนองไม่พอ ก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขนาด ขนาดกษัตริย์องค์เนี้ยขึ้นไปเสวยสุขอยู่บนสวรรค์ แล้วก็ท้าวสักกะตายเกิดตายเกิดตายเกิดตั้งสามสิบหกครั้ง กษัตริย์องค์นี้ก็ยังไม่ตาย ยังเสวยสุขอยู่บนสวรรค์ แต่ ก็หาที่สุดของความต้องการ คือตอบสนองตัวเองไม่พอสักทีเบื่อมากขนาดไหน มันก็แบบว่า ยังตอบสนองตัณหาของตัวเองไม่พอสักทีสุดท้าย พระผู้มีพระภาคก็เลยบอกว่าตัณหากับราคะเนี่ยมันเป็นของที่น่าเบื่อเสพเท่าไหร่มันก็มีอยู่แค่เนี้ยมันก็แบบว่าเป็นสิ่งที่น่าเบื่ออย่างมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เสพเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ ขนาดขึ้นไปอยู่บนสวรรค์นานขนาดไหนมันก็มีอยู่แค่เนี้ย ภิกษุรูปนั้นฟังเสร็จก็เข้าใจโอ้ใช่มันไม่มีอะไรที่ที่แบบว่าน่าพอใจสำหรับราคะและการตอบสนองตัณหาจริงๆ ท่านก็เลยบอกว่าเออ ไม่เอาละ ไม่แต่งสาวละ ไม่แต่งสาวแล้วทำยังไงอะคะ
ใช่ค่ะจริงๆยังไม่จบนะคะ และภิกษุองค์นั้นเลยไม่แต่งแล้วก็ บวชจน พ้นอรหันต์
จบเป็นพระอรหันต์เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
พ่อเล่าให้ฟัง
สาธุ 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 อันเนี้ยลูกม้าเป็นคน อ่านได้เองด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะพ่ออ่านให้ฟังแล้วลุงมันมาสรุปเรื่อง
อื ม แต่ได้ข่าวว่าลูกมัดก็สามารถอ่านได้ด้วย พอเข้าใจใช่ไหมคะ อย่างนั้น ฮะ ลองอ่านดูไหมคะ
เอ๊ะค่ะ
เดี๋ยวนะคะ อ่านสักนิดนึงแล้วก็ได้ข่าวว่าลูกมัดจะพาเพื่อนๆนั่งสมาธิด้วยสักแป๊บหนึ่งใช่ไหมคะเอาเลยค่ะเอา
ใช่ค่ะ นอไอไมดออีดีดออีตอดี ในอดีตกาล ป ม ม
คอรออะงอ
คระครั้งหนึ่ง
อือหือ
คอรออะงอครั้งไม่โทครั้งนออึงอหนึ่ง
อืม
ปถม หนึ่ง
ปฐม
ปฐมป เอค่ะ กหันอากาศบปฐม
กับ
กับดอไอไดไม่โทได้มออีมี
นี่ค่ะ นี่
รออะ
พอ
รออะพอรัต รออาชอราชพระราช พอรออะพระ พอ นี่พอรออะพระ นอไอในนอนออามอนามวออาวาไม่โทว่าพอรออะพระ
วออาวาไม่เอกว่าค่ะ
ค่ะ
อืม
จอเอาจอไม่โทเจ้า
อืม
มอ มอหออา
มหา
มหา
อืม
สม มสง ทรง
สมสมสม
สมมสม
อืม
สมสม ตมตม
อืม
ตมตน ตมตม
อืม รออาชอ
รออาชราช
อืมเก่งมากค่ะ
รออาชรา
นี่มันอ่านยากมากเลยนะคะแต่ละคำเนี่ย
ช
<laughs> เยี่ยมมากเลย
คุณย่าสอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนเดี๋ยวหนูจะมาพาเพื่อนๆอ่านหนังสือก่อนนะคะ
อ่ะไม่ใช่พานั่งสมาธิแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ได้ค่ะ
หนูจะนี่ก็คือรูปพระพุทธเจ้านะคะ พระพุทธเจ้าหนูนับถือค่ะหนูนับถือศาสนาพุทธ เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะใช้เนี่ยคั่นไว้ด้วยค่ะเพราะหนูจะเล่าแล้วพอเหมือนแบบว่าแม่ปุ๋ยเขาแบบไม่ได้นั่งสมาธิวันไหนอีกหนูจะมานั่งแทน เพื่อนๆน่าจะดีใจนะคะทุกท่านแล้วก็ว่าแต่เอาแม่ปิ๋วเอาโทรศัพท์ทำไมถึงเหรอคะว่าตรงนี้ทำไมเหรอคะ
เอา เอามาให้ลูกมัดอ่านเมื่อตะกี้นี้ไงคะ แล้วเราจะนั่งสมาธิกันได้หรือยังคะเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังนิดหน่อยแป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ
คี ขออาค่ะขออาพอขาไม่โทรข้าม จออาจาจออาจาจอเอาเจ้า จอเอาเจ้าไม่โทรเจ้า ตอหานการงอตำไม่โทต่ำ จอไอใจตอพอพออีพิ พออีนอพิ
พออินอพินค่ะ
พออีนอพิน หอมนอหัน หอนอหน หอนอหนอากาศหน
หอนหอนอไม่เห็นอากาศหัน
หัน หนูว่า เรื่องอ่านหนังสือหนูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั้นเรามา
<laughs> ได้อยู่ค่ะได้อยู่
นั่งสมาธิกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
อืม
ต้องทำยังไงคะนั่งสมาธิเนี่ย
แต่ก่อนนะคะ
หลับเลยได้ไหมคะ
เอ่อ ไม่ได้ค่ะ
นับแกะได้ไหมคะ
เดี๋ยว
แกะตัวที่หนึ่ง แกะตัวที่สอง ค่ะนั่งสมาธิ แกะตัวที่สาม
มันไม่ใช่อย่างนี้ค่ะแม่ปิ
ไม่ใช่เหรอคะ
ว
ให้นั่งยังไงคะ
นะคะ
เอาหรือยังคะ
เอาละค่ะ
เอาแล้วนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จิตสงบ กายสงบ แผ่จิตตั้งแต่ศีรษะลงถึงนิ้วเท้า ไม่คิดรูปภาพใดๆ
เอามือลงได้ยังคะมันเมื่อยยัง
ทานแม่ปิวได้เลยค่ะ <laughs> หนูลืมบอกไปเลยค่ะ นั้นเรามานั่งสมาธิกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต จริงๆคุณไม่ต้อง
เมื่อกี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอคะนะโม <laughs> เมื่อกี้ผ่านนั่งสมาธิแล้วไม่ใช่เหรอคะลูกคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วยังไงต่อคะ
มัน มันไม่ได้ติ่มชุดด้วย
<laughs> แล้วไงต่อคะเมื่อกี้อ่ะ
นะโม อะเมื่อกี้หนูมาโมตัสสะคราวนี้หนูจะพุทธังอภิปูชนามะธัมมังอภิปูชยามะสังฆังอภิปูชยามะ
ค่ะค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสกวะคาโตภะคะวะโตธัมโมสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบ จิตสงบ กายสงบ แผ่จิตตั้งแต่ศีรษะลงถึงเท้า ไม่คิดรูปภาพใดๆ วางลงได้นะคะ ถ้าไม่ ค่ะ หลังจากนั่งสมาธิเสร็จแล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างเหรอคะ
รู้สึกดีค่ะ สงบดีค่ะ
<laughs> ถ้าเพื่อนๆอยากนั่งอีกไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะนั้นเรามานั่งกันต่อเลยค่ะคราวนี้เหมือนแบบว่าเราไม่ต้องนะโมแล้วค่ะ
ค่ะ
เราเงียบเลย
ค่ะ
นับดูต่อไปนะคะ แป๊บนึงนะคะหนูรู้สึกว่าอะไรมันผิดไปปกติหนูไปดูกล้องก่อนนะคะ ว่ามันเหมือนแบบว่าถ่ายได้เต็มหรือเปล่า จองจอง ไม่ถูกจ้อง เรียกแบบทั้งหมดเหรอคะ อ่าหลังจากนั่งสมาธิเสร็จแล้วคะ อ่า หนูจะมาเล่าเรื่อง ต่อแล้วค่ะ
ฮะ เรานั่งสมาธิเสร็จแล้ว เราจบด้วยการอธิษฐานบุญให้ทุกคนดีไหมคะให้คุณปู่เปาะให้คุณยายจำเนียน
อื ม ก็ดีเหมือนกันนะคะ
ค่ะแล้วให้ทุกๆดวงจิตดวงวิญญาณ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆดีไหมคะ
สวัสดีทุกท่านเลยเหรอคะทุกคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เอาเสียงดังๆหน่อยนะคะ
ค่ะ ขออนุโมทนาสาธุ ให้คุณยายเปียก
คุณพ่อปู่ป๊อ
คุณป้าปู่ป๊อ
คุณพ่อคุณแม่ทุกชาติ
นะอา นะอาคุณพ่อคุณแม่ทุกชาติแม่อ้อยพ่อปอตะเกียบฟุ้งฟิ้งแม่นัดแม่ปิ๋วพี่ป๋มพ่อ พ่อปอพี่ป๋มคุณยักษ์ขาแม่ปิ๋วลูกมัดนะคะขออุทิศบุญให้ทุกทุกคนบนโลกให้พี่แบบด้วยนะคะพี่เพชรจ้าด้วยนะคะ ขออุทิศบุญกุศลให้
เจ๊ แม่ปุ๊ก แม่แป้น
แม่ปุ๊กแม่แป้นพี่แป้งพี่ ปอพี่เบฟพี่อีกพี่คิว ด้วยนะคะ
พี่ทามพี่เทมคุณคุณตาอะไรนะคะ
พี่ทามพี่เทคุณตา
คุณตาอะไรเนาะ
คุณตาคุณยายพี่พี่น้องๆทุกท่านนะคะ
ทุกท่านที่มานั่งสมาธิกันนะคะขอให้ได้บุญไปด้วยกันนะคะ
ทุกท่านที่มานั่งสมาธิกันนะคะ
ค่ะ
คุณอยากได้ไมโครโฟนไหมคะหนูให้พูด
สวัสดีทุกคนบ๊ายบายนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนจริงๆเรายังไม่ได้ไปบายนะคะ เอ๊ะ เอ
เอาแล้วนะคะ เอาแล้วนะคะ บ๊ายบายยังบ๊ายบาย
อืม อ่า
เจอกันครั้งหน้า
ก็อ่านอ่านเด็กก็พอออก
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่านก็พอออกอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้อ่านอาจจะอ่านไปได้ครึ่งเล่ม แต่ว่าก็ไม่ดู
อ่าตรงนี้ไหมคะ
ว่า เจ้าก่อนนะคะ
อ่ะตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม
หนูว่า
ส
<laughs> หนูอ่านกันตรงนี้เลยค่ะ
ั้นๆค่ะ ไอ้นี่มันคำนำไม่มีอะไรเลยค่ะอ่าตรงนี้สั้นๆสั้นๆเออ
อ๋อ
นี่ค่ะอันนี้อันนี้
เดี๋ยวกันนะคะ ขออพอขอบ จออะจะ ผออู ผออูผูไม่โทผู้ ปอเอเป ปอเอนเป็น จอเอาเจ้าไม่เอกไม่โทเจ้า
ไม่โทร
ทอหันอากาศงอทางไม่โททั้ง หอโล หอโล หอโล
ทอทอไม่หันอากาศงอทางไม่โทรทั้งค่ะ
ทั้ง
หอลอ
หอลอหง
หอลออายอ
หาย
หลาย
หนหลายหนค่ะ
อืม
แต่จริงๆแล้วหนูก็เหมือนแบบว่า
ได้อยู่ค่ะได้อยู่เอาละสวัสดีเพื่อนๆบอกให้ทุกเพื่อนตั้งใจเรียนนะคะ
นี่คือเหมือนแบบว่าเป็นไอ้นี่ใช่ไหมคะที่คันหนังสือ
เอาละสวัสดีเพื่อนๆได้แล้ว สวัสดีเพื่อนๆและขอให้เพื่อนๆตั้งใจเรียนหนังสือนั่งสมาธิกันนะคะ
ขอสวัสดีค่ะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆทุกคนนั่งสมาธิแล้วก็เรียนกันบ้านอย่างเป็นดีนะคะสาธุ
อ๋อ ลูกมัดค่ะ มีคุณแม่นิชการมาเอ่อบอกว่าเก่งมากค่ะน้องมัดขอบคุณคุณแม่นิชการปรบมือหน่อย
ขอบคุณค่ะคุณแม่นิชการ ว่าแต่เรายังไม่ได้สวัสดี
คุณ คุณแม่ปุ๊กคุณแม่ปุ๊กก็มาค่ะสวัสดีคุณแม่ปุ๊กหน่อย
สวัสดีค่ะคุณแม่ปุ๊ก
คุณแม่ตุ๊กติ๊กก็มาสวัสดีคุณแม่ตุ๊กติ๊ก
สวัสดีค่ะคุณแม่ตุ๊กติ๊ก
คุณแม่ตุ๊กติ๊กบอกว่าอนุโมทนาสาธุค่ะ
หนูก็อนุโมทนาสาธุให้คุณแม่ตุ๊กติ๊กเหมือนกันค่ะ
คุณพ่อของพี่อีกพี่คิวมาค่ะ
โอ้หนูก็อนุโมทนาให้คุณพ่อของพี่อีกพี่คิวเหมือนกันนะคะ
ค่ะสวัสดีบ๊ายบายทุกคน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย